ตอนนี้ในสังคมไทยเนี่ยมีการชิงอำนาจทางการเมืองการปกครองกันอยู่2กลุ่ม คือกลุ่มอนุรักษ์นิยมกลุ่มหนึ่ง แล้วก็กลุ่มซ้ายใหม่กลุ่มหนึ่งนะครับ คุณสนธิคิดยังไงกับเรื่องนี้ แล้วก็มีจุดยืนของตัวเองอยู่ทางฝั่งไหนครับ
คือถ้าเราเอาหลักการ ทางด้านวิชาการมาตั้งว่ากลุ่มนี้คืออนุรักษ์นิยมกลุ่มนี้คือซ้ายใหม่ ซ้ายเก่าแล้วซ้ายเก่าเป็นยังไงซ้ายใหม่เป็นยังไง
ครับ
อนุรักษ์นิยม เป็นยังไง คือถ้าคุณนพรัตน์ สังเกตผมคุณอยู่กับผมมานานแล้วคุณรู้ว่า คุณจะจับผมเข้าไปอยู่ในหัวข้ออะไรล่ะ อนุรักษ์นิยมหรือเปล่า ผมก็เป็นคนที่ชอบอนุรักษ์บางอย่าง ขนบธรรมเนียมประเพณีที่ผมคิดว่ายังดีอยู่ผมก็อนุรักษ์เอาไว้
ครับ
แต่หลายๆอย่างที่อนุรักษ์นิยมทำกันประเภทบ้าคลั่งผมก็ไม่เอาด้วย แต่ว่าถ้ากลุ่มซ้ายเนี่ยซ้ายแบบไหนล่ะ ซ้ายแบบเหมาเจ๋อตุง หรือซ้ายยังไง
อืม
นะฮะ เพราะว่าสมัยก่อนคำว่าซ้ายนี่ก็คือสังคมนิยมแล้วก็ค่อยพัฒนาไปสู่คอมมิวนิสต์
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้เนี่ย ประเทศคอมมิวนิสต์อย่างจีนก็เป็นทุนนิยมกึ่งๆทุนนิยม แล้วขณะเดียวกัน เราเองเราก็คบกับจีน เราเองเราก็มีสถานทูตอิหร่านอยู่ คือตอนนี้ภูมิรัฐศาสตร์เนี่ย ในโลกนี้เนี่ย มันจบลงด้วยผลประโยชน์
อืม
พอมีผลประโยชน์เข้ามาแล้วนี่นะฮะตกลงกันได้เนี่ย คุณจะซ้ายใหม่หรืออนุรักษ์นิยมเนี่ยมันคุยกันรู้เรื่องละ
กลายเป็นทุนนิยม
ถูกต้อง
อืม
แต่ขณะเดียวกันพอถึงจุดจุดหนึ่งแล้วเนี่ยมีการครอบงำในลักษณะของการล่าอาณานิคมแบบสมัยใหม่ เพื่อมายึดครองเหมือนอย่างที่อเมริกาใช้อำนาจมาครอบงำแล้วก็ให้ปฏิบัติการตามกติกาของมันปรากฏว่าไอ้คนที่ สวนทางกับ กลุ่มพวกนี้ก็คือกลุ่มคอมมิวนิสต์หรือสังคมนิยม อย่างเช่นรัสเซียอิหร่านเกาหลีเหนือและก็จีน
ครับ
รวมทั้งประเทศที่เกิดใหม่ทางแถวแอฟริกาลาตินอเมริกาหลายประเทศ คือภาษาอังกฤษเขาเรียกกลุ่มพวกนี้เรียกกลุ่ม Global South คือช่วงใต้ของโลก
อืม
มันก็ไม่ได้ซ้ายไม่ได้ขวาในทั้งสิ้น มันเป็นเรื่องมันไม่ชอบถูกให้ใครมาครอบงำแล้วทำไมพวกแอฟริกาตอนนี้มันเที่ยวไล่ฝรั่งเศสออกจากประเทศมัน
อืม
บอกว่ามาสูบทรัพยากรธรรมชาติของมันไป แล้วให้ผลตอบแทนน้อยมาก แล้วก็เป็นประเทศที่เกิดใหม่แล้วก็กลับยอมรับให้จีนเข้ามาพัฒนาประเทศได้ ทั้งที่ในพวกแอฟริกาเนี่ยมันก็ไม่ได้มีหลักการไม่ได้มีปรัชญาอะไรทั้งสิ้น
ครับ
แต่ว่ามีอันหนึ่งซึ่งกลุ่มประเทศเกิดใหม่มันมีเหมือนกันหมดคือมันต้องการ
อืม
ให้คนแอฟริกา ได้สิทธิ์ได้ส่วนในสิทธิของคนแอฟริกาที่เป็นเจ้าของทรัพยากรธรรมชาติ คือผมไม่อยากจะพูดว่าในที่สุดแล้วมันก็กลับไปสู่ผลประโยชน์ของประเทศชาติ นี่ผลประโยชน์ของประเทศชาติเนี่ยมันก็จะมีความซับซ้อนอีกหลายอย่าง เช่นไอ้ผู้ปกครองปัจจุบันนี้เนี่ยมันก็อยากให้ผลประโยชน์ประเทศชาติและขณะเดียวกันตัวมันเองก็อยากได้ผลประโยชน์ของมันเองเช่นกัน
อืม
ถ้าคุณนพรัตน์จำได้เนี่ยผมเคยพูด สมัยที่คสช.มายึดอำนาจใหม่ๆเนี่ย ผมเนี่ยโดนคนเข้าใจผิดเยอะ นะฮะ
อืม
โดยเฉพาะยิ่งคนที่เป็นติ่งทหาร ติ่งลุงตู่อย่างเงี้ย บอกก็มันวุ่นวายให้เข้ามาให้เขาทำงานไม่ใช่ผมบอกว่าคนเขาถามบอกคุณสนธิมองประเด็นนี้ตรงไหน บอกมันคือสมบัติผลัดกันชม
อืม
ตั้งแต่วันแรกเลย
อืม
ตั้งคนแรกผมเป็นคนแรกที่พูดว่ามันคือสมบัติผลัดกันชม
อ่า ใช่ อืม
แล้วมาถึงวันนี้ทุกคนต้องยอมรับมันก็คือสมบัติผลัดกันชม
พากัน อืม
ก็คือมันมีเมืองเมืองหนึ่งมันมีมาเฟียเจ้าเก่าอยู่แล้วมาเฟียเจ้าใหม่มาโค่นมาเฟียเจ้าเก่า
อืม
เพื่อให้สังคมนั้นดีขึ้นแต่จริงๆมันก็คือการผ่องถ่ายอำนาจของการปกครอง
อืม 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 อืม
จากไอ้กลุ่มนี้จะเรียกชื่ออะไรก็ได้มาถึงไอ้ชื่อคนใหม่นี้ แต่ในที่สุดมันก็จบลงด้วยการ
อืม
มันก็ enjoy กับสมบัติที่มือมันเพิ่งได้มา
สมบัติผลัดกันชม
แบ่งกันให้กับพวกมันให้กับทีมงานมันอย่างเช่น3 ป.อย่างเงี้ย
ครับ
ชัดเจน
อืม
สมบัติผลัดกันชม
อืม
ผมพูดนะหนีเสือป่าจระเข้เหมือนกันหมด
อืม อืม
ถ้าเราเอาผลประโยชน์เป็นตัวตั้งแล้วก็ให้อธิบายเรื่องราวต่างๆเหล่านี้เราจะเข้าใจดี
อืม คุณสนธิคิดว่าประเทศไทยเนี่ยเราควรจะไปทางไหน
ผมบอกอาจารย์ปานเทพว่าถ้าจะวิเคราะห์คนอย่างผมเนี่ย ผมเป็นคนมีความหลากหลายในเรื่องความคิดและหลักการ บางเวลาบางเรื่องผมเป็นอนุรักษ์นิยม
ครับ
ถ้าคุณจะใช้คำจำกัดความอันนั้นเป็นตัววัด
อืม
บางเวลาบางเรื่องเนี่ยผมจะเป็นสังคมนิยม
อืม
บางเวลาบางเรื่องผมก็จะเป็นเสรีนิยม
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย มันเหมือนหลักการในการศึกษาทุกวันนี้คุณรู้ไหมว่าตอนนี้ทุกวันนี้เนี่ยที่มหาวิทยาลัยหลายๆแห่งกำลังปรับตัวอยู่ ตอนนี้เนี่ยคณะที่คนสนใจจะเรียนมากที่สุดคณะสหวิทยาการ
ครับ
เพราะอะไรถึงเรียนสหวิทยาการ
อืม
เพราะสหวิทยาการมันเรียนหมดทุกอย่าง
อืม
มันไม่ได้เรียนลึกเฉพาะอันใดอันหนึ่ง
อืม
คนที่เรียนคณะสหวิทยาการนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกเนี่ย จะต้องรู้เรื่องเศรษฐศาสตร์จะต้องรู้เรื่องสื่อสารมวลชนต้องรู้เรื่องการเงินการธนาคาร รู้เรื่องโน้นรู้เรื่องนี้
อืม
เหตุผลเพราะว่าเทคโนโลยีเป็นตัวที่บังคับ
ครับ
ให้คนต้องเรียนกว้าง
อืม
แนวกว้างแทนที่จะเรียนลึกลงไปเพราะ
อืม
หลักสูตรหรือการเรียนลึกลงไปเนี่ยไม่จำเป็นต้องเรียนแล้วเพราะเรามีเทคโนโลยีช่วยให้เราค้นคว้าได้
อืม ครับอืม
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วนี่สิ่งที่เขาต้องการมากคือเรียนกว้าง ก็เหมือนอยู่ยุคหนึ่งสมัยหนึ่งเนี่ยไอ้พวก CEO ของบริษัทข้ามชาติใหญ่ๆที่อยู่ในอเมริกาอยู่ในยุโรปอยู่ในอังกฤษ นะ EU พวกเนี้ย CEO ช่วงหลังเนี่ยมันเริ่มพัฒนาตนเองแล้วนะ มันไม่ได้เน้นแล้วนะ CEO top เลยนะที่จะต้องจบ MBA จบ Finance
ครับ
แต่มันเน้นว่าไอ้นี่เนี่ยเข้าใจความเปลี่ยนแปลงของสังคมตรงไหน โลกจะพัฒนาไปยังไง
ครับ
แล้วมันก็จะเอาไอ้ความเปลี่ยนแปลงโลกต่างๆพวกนี้
มา
เอามาประกอบการตัดสินใจ
ปรับ อืม
แล้วมันจะทำได้ยังไงถ้ามันไม่เรียนกว้าง
อืม
ทำไมตอนหลังช่วงหลังๆ CEO เนี่ยไปอินเดียกันเยอะ ไปปฏิบัติธรรม
อืม
ทำไมตอนหลังช่วงหลังฝรั่งถึงนั่งสมาธิภาวนามากขึ้น
ครับ
ก็เพราะตรงนี้เองไงเข้าใจไหม
อืม
งั้นผมคิดว่าวันนี้เนี่ยถ้าคุณนพรัตน์ใครก็ตามเนี่ยมาเอาตรายางมาประทับหน้าว่าคุณเนี่ยเป็นอนุรักษ์นิยมคุณนี่เป็น ซ้ายใหม่คุณนี่เป็นซ้ายเก่าเนี่ยผิดหมดเลยทุกอย่าง
อืม สรุปแล้วเนี่ยยุคนี้ก็ต้องเป็นยุคของค.วย. คิดวิเคราะห์และแยกแยะ
ใช่
ครับ
แล้วก็จุดยืน เปลี่ยนไปได้เรื่อยๆคือพูดง่ายๆว่ามนุษย์ยุคนี้เนี่ย
ครับ
ต้องคนในความคิดต้องเป็นความคิดที่หลากหลายมากกว่าเก่าเยอะ
ครับ